ธรรมบทภาค 8 หน้าที่ 18 นะครับเราจะมาสัมพันธ์เรื่องพันธนาคารต่อไป นั่นก็แปลแล้วทบทวนแล้ว ก็ดูเรื่องสัมพันธ์ คือแปลปุ๊บสัมพันธ์ปั๊บมันจะได้ยังคงอยู่กับเราต่อไปนะครับเวลาสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าสัมพันธ์ตามแปล แล้วที่ผมสัมพันธ์นี้ นะก็แจ้งให้ทราบว่าผมสัมพันธ์สดครับ สัมพันธ์สดไม่ได้เปิด แม่แบบไม่ได้เปิดหนังสืออะไรใดๆทั้งสิ้นครับสัมพันธ์จากหน้าจอนี่แหละ ฉะนั้นอาจจะ ตะกุกตะกักนิดนึงครับเพราะว่า มันก็ ผมไม่ได้สอนมานานแล้วครับ <coughs> มาดูเลยครับสัทธาสยกตาในอภาสิ อภาสิอาขยตบทกตุวาจกอิมังวิเศษณะของอตีตัง อตีตัง อาวุตกรรมะในอาหริตวา อาหริตวาปุพกาลกิริยาในปกาเสนโต เตนะวิเศษณะของโพธิสัตเตนะ โพธิสัตเตนะอะนะพิหิตกตาในอุทานิตัง อุทานิตังวิเศษณะของอุทานังอุทานังอวุตกรรมะในปกาเสนโตปกาเสนโตอภันตรกิริยาของสัทธา อิมาวิเศษณะของคาถาคาถาอวุตกรรมะในอภาสิต่อไป เข้าสู่คาถานะครับคาถาเนี่ยเราก็สัมพันธ์ไปตามแถวนี่แหละ สัมพันธ์ไปตามแถวไปเรื่อยๆ ทีราสยกตาในอาหุ อาหุอาขยตบทกตุวาจกณสัพปฏิเสธะในอาหุ ตังวิเศษณะของ พันธนัง พันธนังอวุตกรรมะในอาหุ ทันหัง สัมภาวนะในอาหุ ว่าเป็นนะฮะว่าเป็นเนี่ยสัมภาวนะครับ ต่อไป ไอตัวสัมภาวนะตัวนี้ เราจะเจอในภาค 8 นี่เยอะมากครับตอนนี้คือเริ่มต้นที่จะเจอแล้วเดี๋ยวต่อไปเจอเรื่อยๆครับเจอบ่อยๆมาดูประโยคนี้ต่อไปนะครับสัมพันธ์เป็นยะเป็นตะ นะสัมพันธ์ตามที่มีอยู่นี่เลยครับ <coughs> ยังวิเศษณะของพันธนัง พันธนังก็ดี ทารุชะปปชังก็ดี สยกตาในโหติ โหติอาขยตบทกตุวาจก อายสัง วิเศษณะของพันธนัง จะสองศัพท์ ปะทะสมุจยัตถะเข้ากับ ยังพันธนังอายสัง และ ทารุชะปปะชัง นี่ครับจบได้สองแถวแล้วนะต่อไปมาแถวต่อไปก็สัมพันธ์ตามตัวไปเลยนะฮะ เยวิเศษณะของชนาชนาสยกตาในโหนติ โหนติอาขยาตบทกตุวาจกสารตารตาวิกติกตาในโหนติ นะเมื่อกี้ที่แปลในแก้อัดตัวนี้จะต้องเป็นวิกติกตานะฮะต้องแปลว่าเป็นนะฮะในคาถาในแก้อัดเดี๋ยวเราไปถึงแก้อัด จะย้อนกลับมาตรงนี้ฮะ สารตารตาวิกติกตาในโหนติมณิกุณดเลสุอาธาระในสารตารตา ต่อไปครับโสวิเศษณะของราโคราโคลิงคัฏฐะ เตสังวิเศษณะของชนานังชนานังภาวาที่สัมพันธะในราโค เข้ากับนามครับเรียกชื่อว่าภาวาที่สัมพันธะนะฮะ จะสองศัพท์ ไม่ใช่ครับขออภัยจะยังไม่แปลยังไม่สัมพันธ์แถวสุดท้ายเนี่ยครับ ต่อไปนะฮะ <coughs> ยาวิเศษณะของอเปกขาอเปกขาลิงคัฏฐะ ปุตตะ ปุตเตสุ เมื่อกี้ผมลบจะทิ้ง ปุตเตสุก็ดี ทาเรสุก็ดี พินนาธาระในอเปกขาเพราะเปกขามันแปลเป็นนามเนี่ยอ่านว่าความเยื่อใยในบุตรและทาระ มันเข้ากับนาม จะสัมพันธ์ว่าพินนาธาระครับ พินนาธาระในอเปกขาจะสองสัพพทสมุจยัตถะเข้ากับปุตเตสุและทาเรสุ สาวิเศษณะของอเปกขาอเปกขาลิงคัฏฐะแล้วก็มาเอาจะตัวนี้ฮะ จะสองสัพ วากยะสมุจยัตถะเข้ากับ เยชนาสารตามณิกุณเลสุโหนติเตสังชนานังโสราโคและ ปุตเตสุทาเรสุจะยาอเปกขาสาอเปกขาคือเขียนมาทั้งหมดเลยครับ เขียนมาทั้งหมดนี่คือความยากนะครับ คือความยากที่จะต้องแปลให้ได้ก่อนแล้วจึงค่อยมาสัมพันธ์นะฮะ ทีราสยกตาในอาหุอาหุอาขยตบทกตุวาจก โอหารินังก็ดี ขอไปเอตังก็ดีโอหารินังก็ดีสิทิละทุปมุญจังก็ดี วิเศษณะของ พันธนัง พันธนังอาวุตกรรมะในอาหุธนหัง สัมภาวนะในอาหุ ต่อมาครับทีราสยกตาใน ปริพชันติ ปริพชันติอาขยตบทกตุวาจก ปิสับอเปคถะเข้ากับเอตัง เอตังวิเศษณะของพันธนังพันธนังอวุตกรรมะใน เชตวานะ เชตวานะปุพพกาลกิริยาในปหายะ อนาเปคิโน วิกติกตาในหุตวาหุตวาสมานกาลกิริยาในปหายะ กามสุขังอวุตกรรมะในปหายะอิติสัพสรูปะในอิมาคาถา นะตรงนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะพอเราแปลได้สัมพันธ์มันก็จะไปได้มาถึงแก้อัดต่อเลยนะครับ ตัถาวิเศษณะของปเทสุ ตัถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะใน ปทัสสะ ทีราสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในปัทสะ ปัทสะ นิทารณียะ และสามีสัมพันธะในอัตโถ มาดูต่อไป พุทธาทโยวิเศษณะของปัณฑิตปุริสา ปัณฑิตปุริสาสยกตาในณวทันติณสัพปฏิเสธะในวทันติวทันติอาขยตบทกตุวาจก อายสังคลิกะสังขาตัง ก็ดี นิพพัตตัง ก็ดี อายสัง ก็ดี อันทุพันธนะสังขาตังก็ดี ทารุชัง ก็ดี รัชชุพันธนัง เดี๋ยวนะรัชชุพันธนัง รัชชุพันธนัง อันนี้แปลว่า ไม่มีนะฮะรัชชุพันธนังไม่มีเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ขออภัยครับ อายสังคลิกะสังขาตังก็ดี นิพพัตตังก็ดีอายสังก็ดี อันทุพันธนะสังขาตังก็ดี ทารุชัง ก็ดี วิเศษณะของพันธนังหรือจะเอาตังตัวนี้มาด้วยก็ได้นะตังก็ดีวิเศษณะของพันธนัง เสร็จแล้วก็ไล่แปลทีละตัวอายสาอปาทานะใน นิพพัตตัง เสร็จแล้ว อายสานิพพัตตังสัญญี อายสังสัญญา อันทุพันธนะสังขาตังสัญญี ทารุชังสัญญา ปัปพะชะติเนหิ ก็ดีวัตถุหิก็ดี กรณะในกัตตวา อันเยหิก็ดีวิเศษ อันเยหิก็ดีวากาทีหิก็ดีวิเศษณะของวัตถุหิ วาสองสัพปทะวิกัปปทะเข้ากับปปชาติเนหิ และอันเยหิวากาทีหิ รัชชุง วิกติกัมมะในกัตตวา กัตตวา สมานกาลกิริยาในกตังกตังวิเศษณะของรัชชุพันธนัง รัชชุพันธนังอวุตตกัมมะใน นวทันติอันนี้ตังสมมุติว่าตังเนี่ยเราสัมพันธ์ไปแล้วนะพันธนังเราสัมพันธ์ไปแล้วนะครับอาสีอาทีหิวิเศษณะของวัตถุหิ วัตถุหิกรณะในฉินที่ตุงจินที่ตุงตุมัทธะ สัมปทานะในอสุกุณยะขีด อาสกุณยะภาเวเหตุในนวทันติทิรังสรูปะในอิติอิติสัพ อาการะในนวทันติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะ มาดูต่อไปนะครับ สารัตตารตาสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ สารตาวิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานกาลกิริยา ต้องไปดูในคาถาฮะว่าในคาถาเราแปลว่าอย่างไรเนี่ยสารตรตาเราแปลเป็นวิกติกตาในโหนติเพราะฉะนั้นตัวนี้ฮะ หุตวาสมานกาลกิริยาในโหนติครับแล้วก็รัตตาวิกติกตาในโหนติด้วยครับ นี่ต้องสัมพันธ์เข้ากับโหนติฉะนั้นผู้ที่แปลใหม่เนี่ยแบบนี้มันคืออะไรที่ยากมากครับ มันจะต้องเอื้อกันระหว่างคาถาและแก้อัดมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ ถ้าไม่เกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะลำบากมากเลยครับแปลเนี่ย แล้วก็ตัวนี้อีกครับ พระละราคะรัตตาวิกติกตาในโหนติ แล้วโหนติไม่ต้องสัมพันธ์นะครับเพราะว่าถือว่าสัมพันธ์มาในคาถาแล้ว อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะโอ้โห นี่ยากแบบนี้นี่ตัวร้อนนะตัวร้อนเฉาเลยครับ นะถือว่ายากจริงๆครับ มณิกุณเลสุสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ มณีสุก็ดี กุณเลสุก็ดี เนี่ยครับมันไม่มีที่เข้าเราก็ต้องย้อนกลับไปดูในคาถาครับนะ ว่าตัวนี้มันเข้ากับตัวไหน อันนี้เข้ากับสารตะรตานะครับ สารตะรตานะ มณีสุก็ดีกุณเลสุก็ดี อาธาระในสารตะรตา จะสองศัพท์ ปะทะสมุจยัตถะเข้ากับมณีสุและกุณเลสุ วาศัพท์แปลว่าอีกอย่างหนึ่งครับ วาศัพท์อปรนัย มณิจิตเตสุวิเศษณะของกุณเลสุ กุณเลสุ อาธาระในสารตะรตาเหมือนในคาถาครับ มันคนละช่วงกันนะฮะตัวนี้นี้ก็ช่วงหนึ่งอันนี้ก็ช่วงหนึ่ง อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงกัตถะ ท่านหังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ เยวิเศษณะของชนา ชนาเสกตาในโหนติโหนติอาขยตบทกตุวาจก มณิกุณเลสุอาธาระในสารตะรตาสารตะรตาวิกติกตาในโหนติ โสวิเศษณะของราโค ราโคลิงคัตถะเตสัง เอวะสับอวทารณะเข้ากับเตสัง เตสังวิเศษณะของชนานังชนานังภาวาที่สัมพันธะในราโค จะเดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะครับเพราะว่าจะมันรวบภาค ต่อไปครับ อเปกขาก็ดี ตัณหาก็ดีลิงคัตถะ ยาวิเศษณะของอเปกขา ปุตตะทาเรสุ พินนาธาระในอเปกขาและตัณหา อเปกขาวิวริยะในตัณหาตัณหาวิวรณะ สาวิเศษณะของอเปกขาอเปกขาลิงคัตถะ จะสับ วากยะสมุจยถะเข้ากับยาปุตตะทาเรสุอเปกขาตัณหาสาอเปกขานี่ตามนี้เลยครับขึ้นมาตามนี้ นะ ต่อไปนะครับ ปณิตาปริสาเสกตาในวัฏันติวัฏันติอาขยตบทกตุวาจก เอตังก็ดีกิเลสมยังก็ดีวิเศษณะของพันธนัง พันธนังอวุตกรรมะในวัฏันติ เอตังวิวริยะในกิเลสมยังกิเลสมยังวิวรณะธนหังสรูปะในอิติอิติสัพอาการะในวัฏันติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัตถะ โอหารินังวิ โอหารินังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ ยังวิเศษณะของพันธนัง พันธนังเสยกตาในหรติหรติอาขยตบทกตุวาจก อากัตถิตวาปุพกาลกิริยาในปาตนะโต ในปาตนะโตนะครับจตูสุวิเศษณะของอปาเยสุอปาเยสุอาธาระในปาตนะโต ขออภัยเมื่อกี้ยังวิเศษณะของพันธนังพันธนังสยกตาในอวหารติและหารติ อวหารติก็ดี หารติก็ดีอาขยาตบทกตุวาจก อากัตถิตวา อากัตถิตวา ปุพพกาลกิริยาในปาตนะ ในปาตนะโตครับขออภัยในปาตนะโตจตูสุวิเศษณะของอปาเยสุอปาเยสุอาธาระในปาตนะโตปาตนะโตเหตุในอวหารติและ หารติ เหตุถาอาธาระในหารติ อวหารติวิวริยะในเหตุถาหารติเหตุถาหารติวิวรณะ อิติสัมเหตวัฏฐะอิติแปลว่าเพราะเหตุนั้นนะครับ อิติสัมเหตวัฏฐะ ตังวิเศษณะของพันธนัง พันธนังลิงคถะ โอหารินังสัมภาวนะ โอหารินังสัญญาวิเศษณะของพันธนังสัญญาวิเศษณะนะครับไม่ใช่สัมภาวนะเมื่อกี้ผิดสัญญาวิเศษณะของพันธนังนะแปลว่าชื่อว่าไม่มีนามศัพท์เรียกชื่อว่าสัญญาวิเศษณะครับ ต่อไปครับ สิทธิลังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ อย่างวิเศษณะของ พันธนัง พันธนังสยกตาในณฉินทติณ หรติ และ เทติณสองสัพปฏิเสธะในฉินทติและนิหรติ ฉินทติก็ดี นิหรติก็ดี เทติก็ดีอาขยตบทกัตตุวาจกอันนี้สัมพันธ์ประธานกับสัมพันธ์กิริยาคุมภาคไปหมดแล้วนะ แล้วก็ตัวนะก็สัมพันธ์ไปแล้ว ต่อไปก็สัมพันธ์ไปตามลำดับ พันธนัฏฐาเนอาธาระนายณฉินทติและณนิหรติ คือในลักษณะที่ ไอตัวกิริยาคุมภาคเนี่ยมันเป็นตัวแปลถอนไปหากัน ตัวที่เราสัมพันธ์พันธนัฏฐาเนก็ดีชวิกัมมังก็ดีเนี่ย มันจะต้องเข้าสองตัว มันจะเข้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ครับ อย่างพันธนัฏฐาเนอาธาระในณฉินทติและณนิหรติ ชวิจัมมะมังสัง อาวุธกรรมะในณฉินทติ เข้าตัวเดียวนะครับณฉินทตินะโลหิตังอาวุธกรรมะในณนีหรติ พันธนะภาวังปิสับอเปกถะเข้ากับพันธนะภาวังพันธนะภาวังอาวุธกรรมะในอาชาเปตวา อาชาเปตวาปุพพกาลกิริยาในเทติ ฐาละปะทะชละปะถาทีสุวิเศษณะของฐาเนสุฐาเนสุอาธาระในเทติ กัมมานิอาวุธกรรมะในกาตุงกาตุงตุมัฏฐสัมปทานะในเทติอิติสัพ เหตวัฏฐะ ตังวิเศษณะของพันธนัง พันธนัง ลิงคถะ สิทธิลังสัญญาวิเศษณะของพันธนังอิติสัพรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ ต่อไปนะครับ ทุปมนจังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะสามีสัมปทาในอัตโถ หิสัพวากยารัมภโชตกะ กิเลสพันธนัง สยกตาในโหติ โหติอาขยตบทกตุวาจก โลภวเสนะ กรณะในอุปนัง เอกวารัง อัจจันตสังโยคะในอุปันนังปิสับอเปคตะข้อกับเอกวารัง พันธนัฏฐานโตอปาทานะในทุมโมจิโย ทุมโมจิโย วิกติกตาในสันโต สันโตวิเสสนะของกัจจโปกัจจโปอุปมาลิงคถะ วิยสัพอุปมาโชตกะเข้ากับพันธนัฏฐานโตทุมโมจิยังสันโตกัจจโป ทุมโมจิยังวิกติกตาในโหติอิติสัพเหตวัฏฐะ ตังวิเศษณะของกิเลสพันธนังกิเลสพันธนัง ลิงคถะ ทุปมนจังสัญญาวิเศษณะของกิเลสพันธนังอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ ต่อไปครับ เอตังปิเชตวานะสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัททวยสะ ปัททวยสะสามีสัมมันทะในอัตโถ ทีราสยกตาในปริพชันติปักกมันติและปปชันติ ปริพชันติ ปักกมันติและปปชันติ อาขยาตบทกตุวาจก เอตังวิเศษณะของกิเลสพันธนัง เอวังสัพกิริยาวิเศษณะในฉินทิตวา กิเลสพันธนังอวุตกรรมะในฉินทิตวายานะขักเคนะกรณะในฉินทิตวาอนะเปคิโนวิกติไอฉินทิตวาปุพพกาลกิริยาในปหายะอนะเปคิโนวิกติกตาในหุตวาหุตวาสมานกาลกิริยาใน ปหายะ กามสุขังอวุตกรรมะในปหายะ ปหายะ ปุพพกาลกิริยาในปริพชันติปกมันติและปปชันติ ต่อไปก็ไขครับ ปริพชันติ วิวริยะในปกมันติ ปกมันติวิวรณะและวิวริยะในปปชันติปปชันติวิวรณะอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะ ที่สุดของความยากเลยครับประโยคนี้ แปลก็ยากสัมพันธ์ก็ยากครับ ฉะนั้นท่านที่ มีความเห็นสอดคล้องหรือว่าดูทบทวนอยู่ก็ ทบทวนให้แปลได้ไปเลยนะฮะ คือไม่ต้องทิ้งเอาไว้ พยายามแปลให้ได้รวดเดียวไปเลยแล้วก็สัมพันธ์รวดเดียวไปเลยเพราะมันจะเป็นคุณูปการต่อท่าน อย่างมากอย่างยิ่งสำหรับการ เรียนประโยค3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแสดงความคิดเห็นตอนนี้ท่านที่อยู่ในไลฟ์ ท่านที่อยู่ในไลฟ์ ก็กดถูกใจให้ด้วยครับอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมรออยู่ครับผมรออยู่ แล้วก็ทักทายกันเข้ามาด้วยครับ เอาละครับสำหรับการสัมพันธ์เรื่องพันธนาคารจบแต่เพียงเท่านี้